ดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากรัฐบาลไทยออกนะ หนึ่ง ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีทั้งสูตรเดินและไม่เดิน แต่ก่อนอื่นดิฉันต้องบอกก่อนนะว่างวดที่แล้วเนี่ยดิฉันลืมอย่างหนึ่งก็คือดิฉันลืมลงวิ่งประจำแต่ละหลักให้ คือหนึ่งตัวหลักร้อยสิบหน่วยบนกับสิบหน่วยล่างเนี่ย ไม่ได้ลงนะคะ ดิฉันหาไม่เจอ ดิฉันก็ว่าดิฉันลืมอะไร ไม่ได้ลงให้คุณนะคะ เราก็จะมาดูแค่สูตรที่ลง ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าสมการไหนบ้างที่มานะ อ่ะ วันนี้มันอาจจะแบบมันดีใจกับปนเสียใจ เพราะว่าอะไร มีความรู้สึกว่า หดหู่เนาะ ก่อนอื่นเราก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์น่าระทึกขวัญที่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสนะคะ ของนักศึกษาที่ไปทัศนศึกษาของจังหวัด อุทัยธานี ตรงนี้เนี่ย เขาตรวจสอบเบื้องต้นน่ะมีนักเรียน ยี่สิบ คน นะ แล้วก็คุณครู สาม คนนะคะ ที่เสียชีวิตนะ ความจริงแล้วภายในรถบัสนี่ก็คือเดินทางไปทั้งหมด สี่สิบสอง คน อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะ เรื่องแบบนี้ใครไม่ให้เกิด ยิ่งคนที่เป็นพ่อแม่นะ โอ้โหนะคะ ใจสลายเลยนะ พ่อแม่ญาติพี่น้องนี่ใจสลายเลย ก็ขอแสดงความเสียใจไปด้วยนะคะว่า มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพียงแต่เป็นอุทาหรณ์นะ เป็นอุทาหรณ์ให้กับ สถานศึกษาต่างๆ เวลาจะพานักศึกษาไปทัศนศึกษาเนี่ย บางทีเนี่ย เอาที่ใกล้ๆ หรือไม่ก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง เพราะว่า น่าสงสารเด็กนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูสมการของเรา แนวทางของเราอันแรกที่เดินวิ่งล่าง วิ่งล่างนะคะ หนึ่งตุลาคมที่ลงไปให้เข้าเลขห้า เพราะว่าออก ห้าเก้า ล่าง เลขห้ามาที่ตำแหน่งของหลักสิบล่างอ่ะ มาดูสูตรที่เข้าถัดไปค่ะ สูตรที่เข้าถัดไปก็คือสองตัวล่างเก่านะ อันนี้คือสองตัวล่างเก่าของเก่า ทำไมถึงว่าเก่าของเก่าคะ ก็เพราะว่างวดที่ออก หกหกสอง และสามเจ็ดเนี่ยเราใช้อยู่ ซึ่ง อันนี้ถ้าใครเห็นพิมพ์ว่าเห็นใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็มีทั้งสามแล้วก็เจ็ดมาที่สิบหน่วยล่าง แล้วก็แถมหกกับสองมาที่บน เพราะว่าออกหกหกสองและสามเจ็ด ทีนี้ของงวดที่ผ่านมาเรานำมาคำนวณในแผ่นชีตนี้นะคะ ซึ่งเขาได้ดังนี้นะ เขาได้ดังนี้ แล้วผลปรากฏว่าออกหกอ่ะเดี๋ยวนะคะ ก็จะลักษณะแบบเดิม เพราะว่า เขามีมีแถมบนด้วย ไม่รู้ว่าเลขหกอ่ะ มา มาอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะคะ มีหกหก หกหกอะไรนะฉันว่าเมื่อกี้หกหกห้าแล้วก็ห้าเก้าใช่ไหมคะคุณผู้ชม ก็จะมีทั้งห้าทั้งเก้าทั้งหกก็ถือว่ามาครบทั้งสองแผนกอ่ะดิฉันจะย้อนไปแผ่นชีตนี้นะสำหรับสูตรนี้ดิฉันจะเช็คดูว่าเลขหกมันมีมาอย่างไรนะอ่ะคุณผู้ชมดูนะ เลขหกจากงวดนี้นะคะ จากงวดนี้เลขหกอันนี้มาบน เลขหกมาล่าง เลขหกมาบน เลขหกมาบน แล้วงวดที่ผ่านมาก็เลขหกมาบนอีกก็มาหกหกสองแล้วงวดนี้ก็มาหกหกห้าดังนั้นเนี่ยเลขหกเนี่ยเขาเดินมาบนอยู่ค่อนข้างบ่อยอยู่นะคะเนี่ยดูนะ แล้วก็มางวดนี้เนี่ยเนี่ยหกหกห้าอันนี้ก็มาหกเนี่ยเห็นไหมมาหกมาบนอีกสองตัว หลักร้อยกับหลักสิบบนนะคะอ่านะแปลกๆนะคะอ่าแต่ก็ไม่ว่าไปไม่รู้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูที่สูตรคำนวณอื่นที่เดินอีกนั่นก็คือสูตรคำนวณวิ่งบนล่างเก่า วิ่งบนล่างเก่าสิบหกกันยาที่เราใช้นะคะที่เขามาเลขเจ็ดตรงนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเก่าของเก่านะจากแผ่นชีตเก่าของเก่าซึ่งดิฉันเดี๋ยวนะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้รวม layer ให้คุณนะนะอ่ะก็รู้ว่ามันเป็นเก่าของเก่าก็แล้วกันใครเห็นก็ว่าเห็นนะคะใครเห็นให้บอกว่าเห็นอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้คุณดูทีละอันก็ได้ใครเห็นรบกวนบอกว่าเห็นด้วยนะคะนี่นะที่เราคำนวณตั้งแต่งวดนี้นะคะเห็นปะเนี่ยแล้วเก้าเขาก็มาที่บนใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอตรงนี้มาเขาออกหกศูนย์หกแล้วเก้าสี่เราต่อมาเก้ามาที่หลักสิบล่างก่อนนะคะเสร็จแล้วถัดมาออกหกหกสองนะและสามเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดมาที่หลักหน่วยล่างนะคะสูตรนี้นะเสร็จแล้วงวดนี้คำนวณได้เลขหกออกหกหกห้าแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ห้าเก้า เลขหกเนี้ยเขาก็มาที่หลักร้อยและหลักสิบนะเห็นไหมคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือสูตรเก่าของเก่า ใครเห็นพิมพ์ว่าเห็นนะคะ อ่าทีนี้มาสูตรไหนเข้าอีกบ้าง ลืมไปห้าสูตร ลืมไปวิ่งแต่ละหลักนะคะ แต้มรวมสองตัวบน ออกหก หก ห้า แล้วก็ห้า เก้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็คือแต้มหนึ่งเดินนะคะ อันนี้ก็คือแต้มนะ อ่าน่าเสียดายนะคะคุณผู้ชมที่สูตรคำนวณคลิปปักหลักของเราเนี่ยสองตัวล่างนะคะ สวดอีกแล้วนะคะ ออกห้าเก้ามีห้าหนึ่งกับห้าสี่นะคะ ใช้ได้แต่หลักสิบล่างนะคะ ที่จะไปคำนวณต่ออันนี้ผิดนะตรงนี้ผิด ตรงนี้หลักนี้สามารถคำนวณต่อใช้ในงวดต่อไปได้นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือสูตรที่มันเป็นสองตัวล่างเก้าชุดนะ งวดนี้เนี่ยพูดถึงล่างเนี่ยเขาชนห้าเด่นอยู่แล้วเนี่ยวิ่งล่างห้าอันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้านะคะเนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ยดังนั้นเนี่ยตัวห้านี่มันเด่นนะคะมีห้าแปด ห้าสาม ห้าสี่แต่ไม่มีห้าเก้าดังนั้นผิดใช้แต่หลักนี้ได้ในงวดถัดไปอ่ะอันนี้ก็ได้แค่นี้อ่ะคุณผู้ชม เพราะว่าดิฉันลืมลงไง ดิฉันก็งงว่าเอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้ดิฉันไปวิ่งให้คุณหรือยังอ่าวิ่งนี้ก็ลงแล้วนะ เมื่อกี้อ่ะดิฉันดิฉันลืมลืมไปดิฉันลืมวิ่งลงวิ่งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนแล้วก็วิ่งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่าง ซึ่งไม่มีใครทักท้วงนะคะ ดิฉันก็ว่าดิฉันลืมอะไรคุณผู้ชม ดิฉันก็ลืมจริงๆแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอืมมันมีมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ด้วยเหรอเนาะมันก็มีข่าวให้ตามด้วยดิฉันก็ตามเหมือนกันก็มีข่าวหลายอันให้น่าติดตามทั้งน้ำท่วมทั้งข่าวอะไรต่างๆมันก็น่าติดตามก็เลยก็เลยลืมลืมแบบสนิทเลยนะคะต้องขอประทานอภัยด้วยนะอ่าบางคนก็บอกบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะไม่ไหวแล้วสั่นนะคะอ่ะย้อนมาอีกนิดนึงนะวันนี้นะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆเลยนะคะเกี่ยวกับรถนะรถบัสของนักศึกษาเนี่ยนะคะที่มีผู้สูญเสียชีวิตทั้งคุณครูแล้วก็นักศึกษานะคะมีทั้งเด็กประถมแล้วก็มัธยมนะคะมัธยปหนึ่งปสามปสี่มสองมสามเนาะแล้วก็คุณครูอีกสามท่านนะก็คือเสียชีวิตเด็กยี่สิบคุณครูสามนะคะก็ต้องขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะหมายถึงว่าแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วยนะก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะนะคะไม่ว่าจะเป็นกับใครก็ตามนะ เสียใจกับผู้ปกครองทุกๆท่านที่ ที่ที่พบเจอกับความสูญเสียครั้งนี้นะคะ อขอให้พ้นผ่านนะรักษาจิตใจแล้วก็ก้าวต่อไป นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมรับฟัง คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ